ไปสามหนึ่ง
ค่ะใครเริ่มก่อน
เพลงอ่ะเพลงอ่ะเพลงอ่ะ
มา อ่ะวันนี้วันนี้เป็นรอบกาล่าแล้วค่ะหนุ่มเป็นไงความตื่นเต้น
มีขู่อะไรอีกไหมวันนี้
อุ้ยไม่มี
ไม่มีเนาะวันนี้ไม่มีขู่อะไรนะ
ฉันไม่มีไม่เคยขู่เลยเลย
เอาเริ่มยังเนี่ย
ไปเลยไปเลยเริ่มแล้ว
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
เอาคืออ่ะมาค่ะมาโอ
เพราะว่า ทุกคนยังไม่มีใครได้ดู
อ่า
หนังหนังหนังตัวที่ตัดต่อเสร็จใส่เสียงเสร็จ วันนี้คือวันแรกที่จะได้ดู
พร้อมๆกัน
บนโรงภาพยนตร์แล้ว
เออในจอใหญ่เลย
ใช่
ซึ่งพวกเราทีมงานนักแสดงเองก็คือได้ดูครั้งแรกเต็ม
ใช่ครับ
ใช่
ๆเออ
ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมเอ่ย
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นครับ
เออเต้นนี่เป็นแทงโก้หรือเป็นสามซ่า
เป็นบอสครับ
ก็บอซ่า
จากจาก
ข้างๆเหรอ
นั่งวะ
อ่ะต่อเลยลูกอ่ะ
อ่ะ
อ่ะท่านท่านนั่งก็มา
อ่ะค่ะ
เออ
เองนะคะ
เรื่องความเป็นแมนสวงอ่ะถ้าจะอยากจะบอกคนดู
อ่า
ครับ
แมนสวงคืออะไรคะอะไรเงี้ย
อืม
สองสองครับแมนสวงคือเป็นสถานที่สถานที่หนึ่งเป็นสถานที่เราจินตนาการขึ้นมาว่าเกิดขึ้นอยู่ปลายรอสามอ่าเป็นสถานที่ที่เป็นแหล่งรวมของผู้คนแขก
อ่า
วี ไอ พี
อ่
อ่า
อ่าเป็นที่เกิดดีลลับต่าง
า เออ
แต่ละคนรับบทเป็นไงบ้างสำหรับเรื่องนี้
อะไรนะเป็นอะไร
ผมรับบท
บทบาทใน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 ละคร
บ้างอ๋อบทบาท
ผมรับบทเป็นฉัตรครับ
บาทอีกแล้ว
อ่า
ผมฉัตรครับ
จัดตัวละครจัดเป็นยังไงครับ
ฉัตรเป็นหนุ่มเอ่อหนุ่มเงียบๆชอบอยู่คนเดียว
เต็มตานะ
introvert แต่เขาเป็นคนที่ฉลาดและเขาก็เป็นคนที่เอ่อรักความถูกต้อง
อ่า
เวลาเขาเห็นอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรเขาจะ
นี่
show up pop up ขึ้นมา
เออ
character เขาเป็นอย่างนั้น
อยากไปดูอะไรกันลับๆเนาะ
ครับ
ของผมรับบทเป็นเขมครับ
ครับ
ก็เขมเป็นคนที่ เชื่อในตัวเองมาก รักในสิ่งที่ตัวเองเป็น แล้วก็จริงใจกับตัวเอง และรักความยุติธรรม และที่สำคัญคือทะเยอทะยาน แล้วก็ชอบการรำมากมันเลยรับทำให้เขาได้เจอเรื่องราวต่างๆ ก็เข้าไปในแมนสวง เพื่อไปเจอดีลลับต่างๆ
อ่า
แล้วต้องบอกว่ามันมีความสัมพันธ์กับเหตุการณ์ปัจจุบันเหลือเกิน อยากให้ทุกคนเข้าไปดู
ใช่ เป็นเหตุการณ์เรื่องอะไรครับลูก
ก็หลาย ๆ เรื่องครับ
อ่า
อ่า
เรา
เชื่อม
หลายๆ
เราเราจะเป็นคนเปิดเผยเรื่องลับๆนั้นเหรอ
โยง
ก็ทั้งความสวยงามทั้งเรื่องราวที่คนให้ความสนใจ
อ่าอ่ะคนสุดท้าย
แฟนๆรอดูความ
อาบะ
ใครคนใครคนหนึ่งคนหนึ่งอ่ะบาสบาส
อาบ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 าก่อน
ครับรับบทเป็นว่านครับว่านก็เป็นไพร่ที่ใส่ซื่อไม่ค่อยทันคนครับ
อ๋อตรง character เราเลย
character
ก็ตรงครับตรงผมว่าไม่ค่อยทันคนเท่าไหร่
อ่าค่ะ
อ่ะ
พี่ค่ะ
อาตองครับพี่ตองครับ
อาจจะได้เห็นสองคนแบบเอ่อมาย-อาโปแบบ
เออ
จุ้งจิ้งอะไรกันไหมคะ
ต้องรอดู แต่ว่าเรียกว่าเป็นหนังที่ดูได้ทั่วโลก
เออ
อ่า
ดูได้ทุกชาติเลย
อ่า
คือเห็นพี่กรณ์บอกว่าคือไม่ได้ตั้งใจจะขายเป็นไวน์ขนาดนั้นถูกไหม
ตั้งใจอยากให้ทุกคนได้ เสพงานที่ดี
เออ
ครับ
ใช่
เอาเมื่อกี้
เนี่ยจากสิบสาม
เดี๋ยวตองยังไม่ได้พูดเลยว่าบุคลิกตัวละคร
อ๋อเหรอตองยังรู้เหรออ่าตองตอง
เออใช่เออตองก่อนลูก
อ่ะสอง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 
เอาเราต่อ
ๆต้องตองต้องตองเป็นฮงฮงเป็นอ่าเป็นเจ้าของแมนสวงที่เป็น
ครับ
อ่า
สถานที่หลักของเหตุการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนที่เข้ามาพัวพันกับสี่คนช่วยในการไขความลับอะไรบางอย่าง
เฮ้ย spoil ปะเนี่ย
เฮ้ย
ต้องไปดูต้องไปดู
เฮ้ยรู้ตอนจบหมดแล้ว
ทำไมทำไมที่สถานที่นี้มีความลับเยอะจัง
ต้องไปดูต้องไปดู
อ่า
ใช่ครับ
มันมันเป็นสถานที่ที่แบบใครจะเป็นอะไรก็ได้ ใครจะทำอะไรก็ได้ ใครอยาก เป็นเพศอะไรก็ได้อยู่นี้
มันเป็นสวงสวรรค์ของผู้ชาย
เออ
ไม่
อ่าจริงๆจริงๆแล้วแมนเนี่ยมันแปลว่ามนุษย์
อ่า
สวงก็คือสวงสวรรค์ก็
สวรรค์
อ่า
คือสวรรค์ของมนุษย์
ของมนุษย์
อ่า
นี่
แล้วสวรรค์ของมาย-อาโปล่ะคะ
อ่ะ คืออะไร
ก็ในแมนสวงนี่แหละครับต้องตามไปดู
เอออ่ะในเรื่องเรื่องนี้ก็กระแสมันดีขึ้นนะกับแฟนคลับต่างชาติด้วย
อ่า เออ
ใช่ซอฟต์พาวเวอร์
ความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ตอนนี้พวกเราคาดหวังไงบ้างที่กระแสมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทวีคูณเรื่อย
ก็จริงๆต้องต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยๆกันบอกออกไปจริงๆแล้วผมว่าหลายๆคนที่ follow พวกเราติดตามพวกเราก็รับรู้แล้วแหละตอนนี้ผมพยายามอยากจะให้เรื่องเราได้ไปฉาย ต่างประเทศด้วยให้เขาเห็นด้วยตาในโรงภาพยนตร์มันน่าจะเป็นอะไรที่อิ่มเอมแล้วก็มีความสุขมากๆ
ๆอ่า เออ
เพราะจริงๆจุดประสงค์มากกว่าซอฟต์พาวเวอร์คือให้ทุกคนมีความสุข
อ่า
ใช่
แต่กระแสบ้านเราก็แรงแต่ต้นเลยนะเปิด
โปรเจกต์
ใช่ใช่
จอมาว่าเต็มทุกโรง
เออ นั่นไง
เป็น
เต็มเลยเหรอคะหลายรอบเหมาลงกันแล้วเหรอคะ
หลายรอบ
ก็ใช่คือก็แฟนๆเขาน่ารักมากที่เขาแบบเหมาโรงแล้วก็แบบว่า ชวนคนมาดูกันและและที่สำคัญคือเราก็มีโรดโชว์
อืม
อืม
อ่า
ไปตามแบบจังหวัดต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวมีไปต่างประเทศด้วย
เออโปรเจกต์อะลูกเห็นแฟนๆทำโปรเจกต์ให้พวกเราเยอะเหมือนกันนะช่วยโปรโมทช่วย
โปรเจกต์ที่แฟนคลับทำให้ ก็ไม่เบา
เยอะมากคือก็ก็แฟนๆก็ทำตามคาดหวังของพวกเราเพราะพวกเราก็อยากให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เกิดขึ้นในไทยก่อน
ใดๆอืม
แล้วก็ค่อยๆกระจายออกไปประเทศอื่นๆอะไรเงี้ย
เออตอนนี้เห็นบอกว่าที่ที่เราไปทำ location นั้นก็คือคนแห่ไปเที่ยวกันตามเยอะเลย
ที่ทรงวาดใช่ไหม
ที่ทรงว่าที่ทรงว่า
ทรงวาด ครับคือเรามีโปรเจกต์ที่ collab กันระหว่างแมนสรวงกับถนนทรงวาด
ว่า
หลากหลายร้านจริงๆอยากให้คนที่ดูแมนสรวงในโรงเนี่ยได้ไปอยู่ตรงนั้นด้วยจะได้เปิดจากสองมิติให้ครบห้าบวกหนึ่งรวมเป็นหกมิติ
เออ
คือรูปรสกลิ่นเสียงมาหมดและที่สำคัญ location ที่เราไปเนี่ยมันก็คือ simulate ว่าคล้ายๆว่าแมนสรวงในอดีตก็คือจะอยู่ย่าน
เออ
อ่าใช่
นั้น
อ่าแต่ที่ใช้สถานที่สถานที่นั้นในการถ่ายทำด้วยหรือเปล่า
ไม่เชิง
อ่า
คือเราคือเราจำลองขึ้นมา
ครับ
อ่าฮะ
เราเราก็เลยสร้างเซตใหม่ขึ้นมา
ครับ
อืม
เปิดแล้ว
หมดแล้ว
เอ่อสิบเก้า
สิงหาถึงสามกันยายน
สิงหาถึง
อ๋อถ้าถ้าถ้า location ถ่ายยังแต่ใกล้ๆนี้
อ๋อ location ถ่ายอืม
ถ้า location ถ่ายยังใกล้ๆนี้แต่ว่าที่เราพูดถึงคือถนนทรงวาด
ทรงว่าที่
ใช่
ตรง
เปิดแล้ว
ว่า
ติดกับเยาวราชซึ่งซึ่งน่าไปมากนะครับอันนี้ต่อให้ไม่เกี่ยวกับแมนสรวงเองผมก็แนะนำให้คนไป
อ่า
เออ
เที่ยว
ถ้าเป็นผมผมผมจะไปทุกวันเลย
ที่มีคนมา
อ่า
เอออะไรเข้าไปเขาจะเจออโปไหมล่ะ
ก็เจอเขาเจอไปวันแรกที่เปิดสิบเก้าสิงหา
อ่า
อ่
ใช่
ทุกคนก็
า
happy มาก
ครับ
เออ
เพราะว่าคือจริงๆมันเป็นย่านที่กำลังชิคตอนนี้
อ่า
ในในหนังมันจะจะนำเสนออะไรบ้างที่จะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์สำหรับบ้านเรา
มันจะมีอะไรแบบนี้ไหม
อืม
คือมันมันไม่ได้มีแค่รำอย่างเดียวเอามีรำของอโปมีดนตรีของไมค์มันก็จะมีอาหารการกินต่างๆแล้วก็เราพยายามให้มันออกส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ภาษาด้วยเพราะนั้นมี element หลายๆอย่างที่สามารถส่งต่อให้คนมาชาติได้เข้าใจได้
แล้วที่สำคัญก็มันโดดเด่นในเรื่องการเมืองเช่นกัน
ใช่
ครับผม
ก็อยากให้เขาไปดูว่าเป็นยังไง
ครับ
แล้วมี plan แบบ
พูดถึงทีมสร้างที่ทุ่มทุนหน่อยฮะเขาบอกว่ามหาศาลเลยเรื่องนี้
เท่าไหร่
ก็
ตอนนี้ยังไม่ปิดงบเลยณ
ล้นหลาม ล้นหลาม
ปัจจุบันยังไม่ปิดงบเลยครับ
ยังไม่งบ
หรอ
ใช่มันยังแบบ
คือยังมีรายจ่ายเรื่อยๆ
ใช่ครับมันยังต้องมี
ใช่
post production อีกหลายอย่างวันนี้คืองบก็ยังไปเรื่อย
เอาเบื้องต้นเบื้องต้นกลมๆ
กลมๆตัวเลขสำหรับเรื่องนี้
ต้นกลมๆก็ เท่าที่จินตนาการ
โอ้โห
สักประมาณเท่าไหร่ได้ถึงร้อยล้านไหมฮะลูก
ไม่กล้าพูดเลยเหรอ
ก็ก็ก็
เอาเป็นว่าต้อง
ผมไม่ทราบผม
ใครเอาเป็นว่าใครที่ได้เข้าไปดูในโรงเนี่ยแล้วจะรู้ว่าโอ้ยมันประมาณไหนอะไรเงี้ย
ประมาณไหน
เออ
แต่แต่ทุ่มมากครับทุ่มมาก
ครับ
อืม
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีต้องไปต่างประเทศหรือไหมคะมีมีแบบว่าแววมี
ใช่ครับ
ใช่
plan มีอะไรอย่างเงี้ยไหม
มีครับมีมี
เราจะต้องเดินสายโรดโชว์ต่างประเทศใช่ไหม
มี
ใช่
ใช่ครับ
เราต้องเตรียมเตรียมอะไรไปบ้างที่จะต้องเวลาเวลาไปเดินสายโรดโชว์ต่างประเทศ
ก็นั่นน่ะสิ
อ่า
อ่า
มีโชว์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีโชว์
ต้องรอติดตามต้องรอติดตาม
อ่า
ถ้าไปฉายทีมพวกเราคืออาจจะไปเซอร์ไพรส์แฟนๆที่ต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ
ใช่
เออ
ใช่
อ่ะฝากหนังแล้วลูกวันนี้เดี๋ยวจะเข้าโรงจริงจัง
ชวนชวน
วันไหนยังไงบ้างคะบอกเลยขายของ
แล้ว
บ้านเลย
ลูก
โอเคก็ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์ครับเพราะว่ามันจะได้ประสบการณ์ที่มันเป็น
อืม
best experience นะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันออกไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้ประสบการณ์แบบนี้แล้ว
อ่า
ก็ฝากทุกคนนะครับ ยี่สิบสี่ สิงหาคมครับในโรงภาพยนตร์
นี
ครับ
ค่รับ
อ่าโอเค
ถ้าใครดูแล้วก็ อย่า spoil กันเยอะ spoil แต่พอดี
ครับ
แล้วแล้วชวนชวนให้ทุกคนเข้าไปดูเพราะว่าคือบรรยากาศในโรงหนังมันมันโรแมนติกมากอ่ะแล้วเราก็ไม่ไม่ได้รับประสบการณ์นี้มานานมากแล้วอ่ะแล้ว คือโปอ่ะ ตั้งตั้งแต่เกิดจนวันนี้โปยังไม่เห็นหนังไทยที่แบบว่าโชว์มุม ความสวยงามของความเป็นไทยในมุมนี้เลยโปโปก็อยากให้ทุกคนเข้าไปส่งเสริมกันแล้วก็แบบบอกต่อกันไปอะไรเงี้ย
เออ
แต่หนังสนุกนะครับไม่น่าเบื่อแน่นอนหนังสนุก
ใช่
ครบรถ
มากๆครับ ครับ
ใช่ไม่ไม่ใช่หนังสารคดีเป็นหนัง
อ่า
ใช่ใช่ใช่
สืบสวนสอบสวนที่มีกลิ่นอายความเป็นไทย
อ่
ใช่ครับ
คือต่างชาติก็ดูแล้วเขาเข้าใจ
า
ใช่
คิดว่าเราคิดว่าเข้าใจ
นี่
ครับ
เออโอเคขอบคุณค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
อ่ะ insert ถ่ายรูปมาทุกคน
อ่า
ขออินเสิร์ตถ่ายรูป
จับหน้าหน่อย
ยิ้ม